สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ การรีวิวและ ขายอีกครั้งนะครับ ตัวนี้รีวิวด้วยขายด้วยนะครับ ตัวนี้ได้มือ 2 มาเป็นมีดแบรนด์ชื่อดังของอเมริกานะครับ Buck นะฮะ Spitfire นะครับ Made in USA นะครับ นี่ครับสวยๆ รหัสรุ่นจะเป็น 722 นะครับ Buck 722 Buck ก็เป็นแบรนด์ชื่อดังของอเมริกาครับ เป็นมีดแบรนด์เก่าแก่ รุ่นที่สร้างชื่อเสียงให้ก็คือ Buck 110 นะครับ รุ่นแรก ที่มีระบบล็อกรุ่นแรกของโลกนะครับ เป็น back lock แข็งแรงมากๆนะครับ ใช้งานหนักได้เลย ตัวนี้ก็เป็นมือสองนะครับ ได้มา ครบกล่องนะครับ ของแท้นะครับ ของแท้ Spitfire พร้อมใบคู่มือ warranty นะครับ ก็ ตัวนี้วัสดุเป็น stainless steel นะครับ 420 HC ครับ นี่ฮะ สวยๆ คมเดิมโรงงานนะครับ เจ้าของเดิม ไม่ได้ใช้งานนะครับ ซื้อมาแล้วเก็บอย่างเดียว เก็บสะสม ก็ สวยๆ ด้ามเป็นอลูมิเนียมนะครับ น้ำหนักเห็นเหมือนจะเป็นโลหะหนักอย่างนี้แต่ว่าเบานะครับ เบามาก คิดเป็นสแตนเลส spacer นี่ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ ระบบล็อก back lock ระบบเปิดเป็น thumb hole นี่ฮะเปิดง่ายมือเดียว แต่ตอนพับเก็บก็ 2 มือนะครับ ผมลองดีดแล้วดีดไม่ค่อยออกนะครับ อาจจะเป็นเพราะมีดใหม่ด้วย สภาพกริบๆครับ เกิน 95%แน่นอนครับ เรียกได้ว่าน้องๆมือหนึ่ง ใครหาอยู่ก็ สนใจก็จัดได้นะครับ สเปค ใบมีดจะยาวอยู่ที่3เศษ1ส่วน4นิ้วนะครับ หรือประมาณ 4.3 เซน น้ำหนักก็ 3.2 ออนซ์หรือ 91 กรัมนะครับ ก็ ด้ามเป็นอลูมิเนียม ใบเป็นสแตนเลส 420 HC ซึ่งใช้งานได้ดีนะครับ เหล็กเบอร์นี้ ทนสนิม ความคมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ลับคมง่าย ใช้งานทั่วไปนี่แจ๋วๆเลย น้ำหนักนี่โอเค จับถือเข้ามือดีนะครับ นี่ฮะ จับถือเข้ามือดี มี jimping ที่วางนิ้ว นะครับ ตัวนี้ก็ มีการลื่นให้นิดหน่อยนะฮะ สวยเลยตัวนี้ ใครหาอยู่นะครับ ตัวนี้มือหนึ่งราคาอยู่ที่ 1,950 บาทนะครับ แต่ว่าผมขายในราคา มือสองนะครับ หามาได้สภาพกริบๆก็ ปล่อยกันไปเลยครับที่ 1,550 บาทครับ สวยๆครับ ประหยัด ได้อีกเยอะ ได้ของใหม่ นะฮะ สนใจก็ ติดต่อมาได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ติดต่อมาที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเป็น Facebook ผมนะครับ สนใจก็ ทักเข้ามาได้สภาพใหม่ๆกริบๆแบบนี้ สวยมากครับอ๋อเปิดคม2ด้านนะครับด้านบนก็เปิดคมเหมือนกันนะครับ ขออภัย เพิ่งสังเกตนะครับแต่ว่าไม่ได้คมมากนะครับคมประมาณนึง เนี่ยเหมาะกับการแทงหรือ เจาะผ่านเฉือนวัตถุนะครับ ตัวนี้น้ำหนักเบาครับ บางๆพกง่าย สนใจติดต่อมาได้ครับ นี่ฮะ Buck Spitfire 722 นะครับ 722 1,550 บาทครับเป็นมือ2อุปกรณ์ครบกล่อง นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ